โรจิมันมาโรจิมันมา
โรจิขับมาโรจิขับมา
ที่ไหน
อุ้ยเหี้ยไม่ขี่ไอ้เหี้ยกูโดนโรจิเต็มสแกร์ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ตอนที่พี่ยิงตายมันตาย
ลงขึ้นมา
แม่งสปินด้วยไอ้สัตว์แม่งสปินด้วย
หมุนตัวหลบกระสุน
ช่วยด้วยมียานเกาะ
ยังอยู่
น้องเมย์ติดเวยเฮ้ยเฮียเด้ เด้ เฮลแคนนอนอ่ะผมลองแล้วมีจริง ว้าไอเด้
ไอ้คู่เลย
ไอสัตว์เด้ไอเหี้ย อ้าวมือลั่นอุ้ยเหี้ยมือลั่น
สโคปปิกเท่มากเลยเครื่องสโคปมันเท่อะ
โอ้มันยิงยาก
ดูสควอต
ตายหนึ่งตายหนึ่งแต่ว่าอีกลำขี่ไปหลบหลังเกาะ
เวลานึงเจ็บอยู่อ่ะโดนยิงเข้าอ่ะ
ไอ้บ้า
มันกดรีโบมันกดรีโบนะพี่
ปีปีปีเหรอ ว้าวไม่ได้ตรงนี้
มานะ
โอ้
เรียบร้อย
มันก็ชอบขับผ่านที่มันเป็นเนิน
ที่มันจอดจอดจอดอยู่มันยิง
นี่ความเดินเดินเดิน
เฮ้ยเหี้ยแฮมประตูแฮมประตูแฮมประตูอยู่ตรงกู
สวยสวยโดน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 แท็กหลุดแท็กหลุดแท็กหลุด
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่ด่วนเลย
เอารถขึ้นเลย
แฮมประตูอยู่ตรงกู
เดี๋ยวมึง โอ้
คันหนึ่งโดนโทรไปนั้นหนึ่งนะ แม่งเอ้ยแล้วเสือกมาเจอแม่งพอดี
ตายหมดตายหมด
เนี่ยกูวิ่งเข้าไปกูเจอเลยว่าแล้วไม่ต้องมาสร้างตรงนี้คิดไม่ผิดจริงๆ
เด็กกูแม่งโดนมีดกูเรียบร้อยแล้วเด็ก
ไม่โดน IED ฝั่งโจรเขียวไม่มี IED น้องพี่ไม่ต้องกลัว
พี่
ตรงนี้คนเยอะมากพี่ตรงนี้คนเยอะมากคนเยอะเรื่องถูกมันต้องด่านอื่นเว้ยด่านที่มีป่ามีเขาหน่อย ที่ไม่ต้องแคบเลยนะ
เฮ้ยพี่ผายพี่
ร้อย
ต่อหน้าต่อตาเลยนะพี่เด้
เออแล้วกูตายเลยไอ้เหี้ย
มีเหรอพี่คอมมีไอ้น่ามีเหรอ
โอ้ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอ็ง the fucking car มา
มาแบบ อยู่ดีก็มาสาดลูกป่วย
เดี๋ยวเอ็ง แทง
โอ้ยมี
และเงียบสงบดี
ใช่ ทุกคนรถไทเกอร์อยู่นี่ อยู่ข้างกูมาด่วนเครื่องแตกแล้ว ไทเกอร์ระเบิดแล้ว
ใช่แหละ เดี๋ยวมึงดูที่บ้านดิบ้านอเมริกามีรถอยู่ไอ้รถคันนั้นนะน่าจะคันแรกที่ตาย
กูเพิ่งตายใช่ไหม
อ้ากูแพ้
หลังนิดนึงนะ
เดี๋ยวผมปากิเนตเกียนมันก่อนนะเฮ้ยเหี้ยกิเนต เดี๋ยวเรา
คอมิสเดดแทง
เอบามอยู่หน้ากูเนี่ยว้าว
วิ่งคอม
เอบามอยู่หน้าผมเลยครับผม หน้าผมตรงมาร์ค5ครับผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันอยู่หลังกำแพงเนี่ย
แตก
ดีโคตร
โดนป้อมได้ดิ
ไฟไหม้จริงเหรอ
ไม่
เรือโรจี้เกิดเลยเหรอ
แค่ความขึ้นเฉย
โดยนั้นหนึ่ง
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
แตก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 
ตาย
ได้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 ระวังหลัง เฮ้ยเด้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 เช็ดออกเช็ดออกได้ได้ระวังหลัง
อ๋อตีหูบนหัวเราอีกแล้ว
อ้าว
อามี่ โดนแตกฮอตตูแตกฮอตตูแตกฮอตตูแตกนะ
มองไม่เห็นแล้วมันสมองแล้ว งั้นก็ต้องมาช่วยกันหน่อย
นี่กดมาดูลงผมกำลังไปพี่ โคตรเจ็บ
โอ้ no ไม่จริง
500 บาท
500 บาท
อย่านะพี่อย่าอุบัติเหตุ
ไม่มีตัวนอน AFK ตรงนี้ด้วย
ให้กูเล่นกูก็ไม่เล่น
ล้ม ไอ้เหี้ยศพเป็นกองเลย
เราเก็บโล
เชี่ยเต็มเลย
มีคนมาช่วยยังปาระเบิดไปก่อนดูดิศพพี่
ข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลยศัตรู หลบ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 จะปาระเบิด
ยิงถูกคนเยอะพี่
เตี้ยง
ระเบิดไปหยุดยิงหยุดยิง ยิงกันเองแล้วหยุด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 
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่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 ไม่ใช่ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ผมแฟนแบดเขา
หมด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 
ตรงนี้ขึ้น4 ขีด
แป๊บนึงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมขอลากมาก่อนขอทีละคนนะ
คนลากศพ
เจียวเคลียร์ห้องก่อนเจียว
เข้าไปเคลียร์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 
รถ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 เสียงรถเสียงรถเสียงรถหน้าเราหน้าเราหน้าเรา หน้าเราหน้าเรา ไปไปไปโหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่
เฮ้ยยิงมาเลยพี่ยิงมาเลยยิงมาเลย
โหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่เข้าใจไหมโหลดอยู่
เอาเลย
ไอ้ควักอยู่ไอ้เหี้ยช้าชิบหาย
มาดันวะเฮ้ยมันติดพี่เอาไอ้พี่มาพี่
โดน
โรจี้ฟูสกอร์แตก
พ่อมึงตายไอ้เหี้ยเอนติตี้หัวควยเอนติตี้หัวควยไม่เย็ด
ตายค้าวิแล้วก็ตายค้าผมไปกู้แล้ว
มีแล้ว ปืนกระจอกมีแล้วปืนกระจอกอยู่
เจอนะ
ว้าว
มีคนอยู่ข้างบนแต่มันไม่ได้กู้มันกู้ไม่ทันเนอะ
มึงเจอกู พ่อมึงตายไอ้เหี้ยไอ้เอทีจีหัวควยแม่งเก็บปืนช้าชิบหาย กู
มาบนสะพาน
ได้
ยิงมาหน่อยหาจุดดอนแล้วยิงมาหน่อย
โอเค โอเค
ระเบิดเลย
กำลังไป
พี่โดนยิงกดอยู่พี่คาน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 นี้กัน
แม่งแม่งเลยวะ
หลังเนี่ยตรงเราเลย ทีนี้มันเอาเราอยู่เราเนี่ย
เราไปสองลูกแล้วเลย
ที่เราต้องบอกว่า
ตัว ตรงนี้เวทีอะไรพวกนี้เต็มเลย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมันมี
ตอนนี้5 คนยังไม่ครบนะ
เพื่อนตรงนี้มันมีรถตู้หรือเหี้ยสักอย่างวิ่งอยู่กลางถนนนะ
เอ้าแล้วเขาไปเกิดข้างหน้า
แป๊บนึงไม่ผมวันนี้ก่อน เฮ้ยไอ้ดีตรงกู
นั่นแหละมีความ
ชุบด่วนชุบด่วนชุบด่วน ชุบด่วน
โอ้ยช่างเถอะ
รถป่ะรถป่ะ
Let's go
ได้กี่ตัวพี่ได้กี่ตัวเยอะ
ได้2 ตัว
เอบาไอ้เหี้ยไม่มีสโมกเลย
มึงโดนกูยิงไป2 นัดนะเว้ยมึงไม่ตายได้ไงอ่ะ ไอ้ที่ อ่ะมันตายละไม่แตกว่ะน้องพี่เฮ้ยซ่อมนิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
เหมือนมันจะเกิดไปขุดเรดิโอ
ว้า ล้อไม่แตกครับแต่ว่าใต้ล้อมีกับระเบิดครับ
แล้ว19แล้วก็คือถ้ามี อยู่คิว5ยังถ้าหลุดนี่คือไม่เล่นแล้วนะ
โดน
20
ก็
ได้ BRDM ดาวนะกำลังกลับเมน
ไปกับเพื่อนแล้วไป หนีอีกแล้วหนีไปไหนวะ
เนี่ย
มันจะออกได้
แต่ที่แน่ๆคือตรง
ลองดู
ออกได้
น่าจะมีน่าจะมี
เฮ้ยมันไม่กล้า
มีแทน
ตรงนี้น่าจะมีแหบอยู่น่าจะมีตรงซ้ายเราอ่ะ
ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่
วิ่งออกมาเต็มเลยเฮีย
ยิงโดนนะ
ดูอยู่กลางเมือง ถือว่าดีนะจะได้แบบเล่นแบบอื่นเร็วๆไม่ต้องยื้อ
เฮ้ยว้าว
ไอ้ยี่มาเอาโทรยิงพี่
ไอ้สัตว์ ไหนวะ ไหนระดัง
ไม่มีคน
ไม่หมดโค้ดอะ คน
ปืนกลปืนกล
ปืนกลหมด
ไอ้เหี้ยเฟกนิว
เยอะมาก
โอ้ยโดนใครหักคอกูใครหักคอกู ไอ้มิก ไอ้มิกไอ้สัตว์
กูโดนหลอกมาเนี่ย
มัน
ทำลายล้างทำลายล้างเฮ้ยตะรับคนหนึ่งนะ อ๋อ
นั่นแหละพี่ต้อง
เฮ้ยเหี้ยไม่มีโรคไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวินาทีสุดท้ายกูเห็น
ยิงเลยยิงเลย
ยิงแทงเราแตก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กันเนอร์ไม่มีแล้วตอนเนี้ยไม่แค่ไดว่า
ไหน
บิ๊กบิ๊กยิงได้ไหม
ผมมองอยู่
153 153
153
ยิงเลยนะ ยิงเลยนะ
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
เจ้า
แสดงว่ามันยังไม่มาสินะ
มันมาพรุ่งนี้น้องพี่สายหน่อยเอาอย่าไปขึ้นเอ้ยโดน
โดนโดนโดน
เลยจบแล้วพี่ด็อก
กูเลยจะปวดหัว
เอ้าแล้วเด้มึงเชิญกูทำไมเนี่ย
ดีกว่า ผมไปเปลี่ยนลง
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยปืนพกโคตรกากเลยสัตว์ตรงนี้มีรถ
โดนตูด
ตัวป่าวะอีกด้านหนึ่งโดนป่ะ
เขียนมาละจะลงเนาะ
โดนแตก
แจ้งนะลูกทีมได้เสียงรถทางมาร์ค3นะขับไปละ สู้ๆ
เด้เด้เด้เอามาใส่ เฮ้ยเด้เด้ควันไปควันไป
ขับภาษาแล้วพี่เฮ้ย เราต้องติด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ พี่
ลงปะ
ไม่รู้พี่ยิงล่วงมาละตาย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 ไม่น่าได้ปะมันฟิวปะดิแทงแทงแทง
พี่ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ปืนกดไม่ลงปืนกดไม่ลงปืนกดไม่ลง โดน
โอ้พี่เดี๋ยวพี่ยิงมันทำไม พี่
โหลดอยู่
ที่ผ่านแล้ว
ที่หมายแล้วเด้ลาก่อน เฮ้ยจอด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 รอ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 
ยิงตาแท็กแล้วตาแท็กมัน
รอรอรอก่อนรอไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ปึ๊ก
ได้
โดนกูโดนกู
เป็นไปไม่ได้ที่เสมอกูลายดิจิตอลไอ้เหี้ยอยู่หลังพุ่มไม้โดนเห็น
อันนี้บอกว่า
พี่เกิดใหม่เลยมิกชุบไม่ได้แหละมันรู้กัน
ไม่เอาสปอตติ้งไรเฟิลยิงกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ว้าโดน
อ้าวป้อมบิน
ไม่นะ
ที่มันจะทางแถบอ่ะ
ตั้งแต่ไปเพื่อนตรงนั้นมันตายวะกูว่ากูอยู่กับมึงดีกว่าวะ ไม่ลงสะพานนั้นมันมีรถปืน
โอ้ย พี่โดนวางเพื่อนนะบนเฮ้ยเฮ้ย แล้วไม่เปิดไฟเพื่อไม่ติดรถ
วันนั้นที่
ตายเลย อะไรเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยจะมาตรงไหนเดี๋ยวเอาของมาให้
เอามีด
ลงหมดเลยปะเนี่ย
Fuck it we ball
ตรงมาคนแดง
เต็มนั่นนะ แตก ไอ้ยังแม่งวิ่งเต็มเลยเลย Hunting season เงี้ยว
จริงๆแล้วพี่โดนจ้าบอกอะไรก็ได้
ไป
ไอ้เชี่ยไอ้สัสไอ้เหี้ยดัง
หน้าได้
เอ๊ะเต็มเห็นหน้าปะเห็นปะ
มันโอ้ย
มันกลัวกูกลัว
กลัวไอ้เหี้ย
กลัวกูกลัว
เขากำลังเดินเข้ามา
เขามามี เขาเข้ามา โตพี่เขาโตได้ไหม
กูกลัวเหรอมึงว่ากูกลัวเหรอ
พี่มองนี่ไว้เดี๋ยวพี่มองขวา
เต็มมันนอนอยู่มันนอนอยู่ เฮ้ยเต็มนี่ซ้ายเลย โคตรเหี้ยเลย
อยู่ดี แต่มันก็เห็นยากขึ้นแต่อยู่ดี
ว้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
คนไม่ตายคนไม่ตาย
ปืนร้อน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 ขยับขยับขยับ ถอยก็ได้หรือขยับก็ได้
ไม่มันโทรฟิว
ไอ้เหี้ยติด มีตัวหน้ารถมีตัวหน้ารถ
อย่า
มีตัวหน้ารถ
อย่ายิงอย่ายิงปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่ายิงอย่ายิง
รถ
เกิดใหม่
รถโทรพังคันหนึ่งนะ
ยังไม่คิดอัพ
มันขี่มาอยู่หน้ากู
บอก commander ได้ไหม commander
โดนแฮมมี่โดน AT ไปนัดหนึ่งจอดอยู่หน้ากูจอดอยู่หน้ากูจอดอยู่หน้ากูคนลงมาตายสองตายสอง มีอีกตัวมีอีกตัว
พี่เพิ่งเข้า อย่างพี่
หมดคันหมดคันหมดคันเอ้ยหมดคันปะ
ไม่หมดไม่หมดมีสาม
ไอ้ใต้ท้องรถนั่นตายตัวหนึ่งนะ
ตายสาม
เรียบร้อย มาก่อนเจวีแล้วเด็ อยู่นู่น
อะไรพี่
ไอ้เหี้ยเราจะออกแถบนี้
โทรวะเสียงโทร
ไม่โดนนั่นเดี๋ยวตายพี่
โอ้ยเด้รถถังไอ้เหี้ย LV ไอ้เหี้ยกูงงไอ้สัตว์อะไรวะ ยิงไกลไหมเด้หรือเอายิงไกล
ยิงไกลยิงไกล
มุมไม่เหมือนจะกดได้นะแต่ไม่กดไม่ลง
เห็นแล้วบอกนะ
คือถ้ามันขับมาหน้า
เด้
หยุด
เครื่องแตกเครื่องแตกเครื่องแตก ปั๊มแตกมั้งไม่รู้ถอยอยู่
ถอยนะ
มันจอดอยู่นี่มันจอดอยู่นี่
เจ็บเครื่องแตกเครื่องแตกอยู่มาค่ะ
ก็เลย
เฮฟวี่ซ้ำหน่อยเฮฟวี่ซ้ำหน่อย
เอาขวาเอาขวาเอาขวานะ
ตาม mark เลยตาม mark เลยมันอยู่กลางทุ่งแล้ว เครื่องแตกด้วย
เครื่องแตกนะ
เฮียเราต้องเล่นที่ล่าง
เอายิงเรายิงได้นะเราขึ้นเนินเนี้ยขึ้นเนินเนี้ยยิงมั้งไม่พี่คอมขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินตามเฮฟวี่ทีไปเลย
เดี๋ยวเราไปเส้นตรงนี่แหละ
เราฆ่ามันตายได้
มันมีกี่คัน
ตัวใน AD 1 2เตะเตะเอามัน
ไม่พอเป็นดีเวชั่นเรารู้แต่ว่าเขาแบบ กี่นาทีเนี่ย
แตก
สวย
รู้เหรอ
อยู่ขวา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 รถถังอยู่ขวารถถัง
อยู่ขวารถถังนะ อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนยิงล้อให้ ล้อมันแตกล้อมันแตกล้อมันแตกขึ้นมาซ้ำเลย
ไฟไหม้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 มันไฟไหม้แล้วมันไฟไหม้แล้ว
เอาวีไฟไหม้แล้ววีไฟไหม้แล้ว
ระเบิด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  เฮ้ยข้างหน้าเสียง MG ว่ามีประเด็นแล้ววะ
คุณปัดไฟคุณเพื่ออะไรผมไปเพื่อเอาข้าวข้อเหลือ
เมื่อกี้เสียงปืนผีปะมีใครได้ยินไหม
ไม่
เอโฟเบีย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเด้ขวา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 
พี่กบยิงไม่โดน
ตาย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  หมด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 
สวยพี่ทำดีพี่
กูบอกแล้วเหี้ยกูได้ยินเสียงปืนไอ้สัตว์
รถไทเกอร์วะ
กูก็นั่งปรับรูปอยู่ กูปรับรูปอยู่ไอ้เหี้ยหัวขาดต่อหน้ากูเลยเด้ไอ้เหี้ย
โอ้ตรงนั้นอ่ะโง่เอง
เฮ้ยเหี้ยไทเกอร์ไอ้สัตว์ไทเกอร์น้องพี What the fuck
เรื่องไหน
ขวาไม่ขี่วนเราเนี่ยน้องพีนู่ขวาเราเนี่ยไอ้
ตาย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 หมดตายหมดตายหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ยไทเกอร์ jump scare ไม่เย็ด
อะไรมันแค่ไทเกอร์
ถ้าเราขับเลน
ไทเกอร์มีโทรปะเนี่ย
ไม่ใครรู้หรอกพี่เราขับตรงเนี้ย
ตกใจมาเลยเฮีย
เจอตัวดีป่ะ
เดี๋ยวก็มี
พี่เราไปเที่ยวทะเลทรายภูเขาลูกนู้นดีกว่า
มองได้
อยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจอเรดิโอตรงมุมมาร์ค11นะครับผม
จบแล้วจบแล้ว
ยิงป้อมแล้วยิงป้อมแล้ว เอ๊ะข้างหน้าเอ๊ะข้างหน้าเอ๊ะเร็มมาหนึ่งเอ๊ะข้างหน้าไม่เห็นเอ๊ะมันมีBMP ด้านซ้ายมันยังไม่เห็นเรา
มิกชุบหน่อยมิก
ด้านซ้าย
ไอ้นี่ความเอาตัวเพื่อนมันบังเว้ย
มาหนึ่ง ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ปั๊มลงลงลงโอเคได้เดี๋ยวกู
bye bye
ป้อมมันแตกป้อมมันแตกป้อมมันแตก
หลังหลังหลังโจมมาโจมมา
ไปเลยนะมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร เลยถอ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 ยเต็มกดไม่ลง
เรียกกันทันละ
โดนกู
สวยสวยสวย
หมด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 รถรถรถนี่
เอาตัวเพื่อนมันบัง
BMP สองคันอยู่ตรงผมนะ
ช่วยหน่อยมิก
ตรงไหนตรงไหนฮะ
มีมอเตอร์ไซค์ที่เฮีย
มาเก้าสองคัน
มีมอเตอร์ไซค์แบบพี่
ตะลุมบอลตะลุมบอลอยู่
มอเตอร์ไซค์ขับแบบพี่ฮัลโหล
มันก็ต้องระเบิดไปพร้อมกับเพื่อนนั่นแหละ
เฮ้ยมันเป็นรถติดเครื่องของโลก
ไปก่อนไปก่อน
มันไม่ใช่มอไซค์
ไอสัตว์เหี้ยเสียงหมา
น้องๆ